ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางช่างรุ้ง เพิ่นให้หมอรวยมาสามสี่งวดแล้วล่ะแต่ว่าหมอรวยก็พิจารณาอยู่บ่ทันเอามาลงช่อง ล่าสุดเพิ่นให้ แปดหนึ่งสี่ค่ะตำลาว เข้าหนึ่งแปดเมื่อวานนี่ถือว่าสุดยอด มื้อนี้ก็เลยทางช่องเขาเลยเอามาลงช่องเพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้ด่วนๆให้วิ่งบนวิ่งล่างของช่างรุ้งค่ะ จะเป็นตัวไหน ไปติดตามช่างรุ้งได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มารถกับแม่ตุ้ย
ค่ะ
มีแนวทางของอาจารย์ ช่างรุ้งนะครับเป็นบริษัทอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เป็นว่าเป็นช่างรุ้งนะครับ เพิ่นเฮ็ดสูตร เรียกเล่าเลยวิ่งเล่าให้มานะครับ ซึ่งว่าใจหมารวยมาสองงวดแล้วล่ะ อืมแต่ว่าหมารวยเบิ่งครั้งหนึ่งก็ ฟังแล้วก็จดไว้บ่ได้บันทึกเนาะ
ค่ะ
มีล่าสุดนี่เล่าให้มา แปดหนึ่งสี่นะครับ
ค่ะ
เรียกวิ่งว่าซั่นหมารวยลองจดไว้ไว้ถ้าเบิ่งว่าซั่น ให้มันเข้างวดนี้ตั้งใหญ่ลงว่าซั่นนะครับ แปดหนึ่งสี่ครับเบิ่งครับนะครับ ได้ออกแปดหนึ่งเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ คือว่าเข้าเนาะ
เออ เลขจับคู่เพิ่นเด้อนะครับ เลขวิ่งเพิ่นแม่นๆเนาะ
แปดหนึ่งสี่ออกหนึ่งแปดเนาะ
อืม เพิ่นให้มาแค่นี้แหละแต่ละเที่ย
ก็บ่
ได้วิ่งสามตัว
บ่หลายตัวเนาะ
เพิ่นก็จับคู่ให้พร้อมเนาะ
ค่ะ
เช้าโทรมาก็มารวยแล้วมาโทรมาบันทึกเสียงแล้ว มาเราเบิ่งลืมบันทึกพี่น้องเลย เลยสิได้เว้าเนาะกับแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
เช้าแม่ตุ้ยก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะ
ค่ะ
ก็พากันบันทึกไว้อยู่ นะครับแต่บัด
สิมันลืมบ่
บัดบันทึกแท้มันมันบ่บ่มันบ่พอ เพราะว่ามันใส่คนละเครื่องบันทึกนะครับ สั่งลงลงว่าเลขวิ่งแล้วเนี่ยให้มา ว่าหลายตัวนะครับ ให้มาทีละสามคู่ แล้วเพิ่นก็สิหาจับมาให้ตัวจับ
ค่ะ
อืมที่แรกเพิ่นให้มาตัวเดียวเด้ เอาบอกเลยว่าก็อีกหน่อยแท้อาจารย์เดิน อ้าวใส่เอาเพิ่งหลายเถอะท่านว่า ให้มาตัวเดียวก็แล้วเอาท่านขอจากสองแล้วท่าน หน่อยตัวหลายก็ โง่ก็จะโพดดอกคนนั้นดอก
ค่ะ
เราก็เอาไปตัวเดียวเลยเราท่านนะ แล้วผมเลยเอาท่านให้สองตัวก็ได้ท่านนะครับ เพิ่นจะให้มาเลขวิ่งสามคู่ สามตัว
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็จับมาให้นะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
จับกันนับจับมาหลายตัวดอกจริงๆแล้วใช้ตัวเดียวกันล่ะ
จับคู่เดียว
เออเน้นบนล่องล่างกันนะ ก็เลยได้แนวทางมาฝากมาตอนเนาะ กันนี้เป็นครั้งที่สามด้วยนะครับที่เพิ่นให้มารวย
ค่ะ
เออ อ่าเว้ากันซะได้ลงซ่องเที่ยดอก วันนี้ผมก็เลยว่าเออเพิ่นสิลงให้อยู่ นะครับเพิ่นว่าเพิ่นทดสอบกับเขาหลายงวดแล้วล่ะ ก็เลยมาติดต่อมาเลยสามเที่ยนะครับ สามครั้งนี่แหละครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ก็เลยสิเอามาให้เนาะ เป็นเลขสาม
ค่ะ
สามตัวเลขวิ่งนะครับอืม ก็ลองมาติดตามกันเบิ่งว่าเพิ่นให้ ตัวใดแน่เนาะอืม เลขวิ่งเพิ่นก็จับมาอยู่ นะครับ มีอยู่สามคู่ มีหก มีเก้ามีสองนะครับ เลขสามตัวเดินว่าพี่เพิ่นอาจารย์ใดที่เขามักเขาก็จับวินใส่กันเอาเลยเนาะ
ค่ะ
อืม จับวินเอาเลยนะครับเลขสามตัวหกเก้าสอง ให้จับบ่เก่งเพิ่นเพิ่นก็เลยให้มาคู่เดียวแข็งแข็ง เน้นเน้นเลยว่า เลขเพิ่นแล้วพอพอว่าเน้นบนซ้ำได้ไหมตุ้ย
เน้นบนกันรองล่าง
ล่องลางนะครับ ผมเลยว่าก็ใหญ่หน่อยแท้ว่าซั่นดอก เลยขอเพิ่นมาเลยเอาเอาเพิ่มอีกตัวหนึงก็ได้ว่าซั่นว่า จริงๆแล้วก็อยากให้ตัวเดียวแหละแม่ตุ้ย
ดีเนาะให้จัง
ก็ดีอยู่ <laughs> แต่ว่าก็อยู่โพดโพนะ
ดี เอ้า เอฟ ซี ก็มักอะเนาะบ่ได้ซื้อหลายตัว
เออบางท่านเพิ่นก็ให้หลายตัวก็นี่นะ เดี๋ยวมันคือใช้ตัวเดียวนึงอะดอก
ส่วนมากเขาเจ้าให้หลายคู่อยู่เนาะอันนี้เป็นให้บ่คือหมู่เนาะ
เออ ก็เลยเออ แล้วก็แบ่งมาเพิ่นดีเด้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากมาแบ่งปันเบิ่งเนาะสำหรับในทาง ของ ช่างรุ้งนะครับ
ค่ะ
ให้มารวยเป็นช่องแรกกันว่า ถ้าได้ไปปล่อยใส่ หรือว่าเปิดตัวมารวยซั่นว่า
ค่ะ
เอานะครับก็ลองเบิ่งเนาะ เออช่างรุ้งเปิดตัววงการ เล่าครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
ทางช่องมารวยเด้อนะครับก็ คงจะได้มีบุญสัมพันธ์กันเพิ่นว่า เห็นมารวยทำบุญดีเพิ่นว่า เห็นมารวยพาเพชรนั่นเฮ็ดนี่ถือว่าเศร้า
ค่ะ
ก็เลยอยากมาแบ่งช่องมารวยว่าซั่น เอาลองมาพี่น้องเลขวิ่งบ่หลายตัวนะครับ หกเก้าสองเป็นเลขวิ่งเนาะ
ค่ะ
อ่าจับคู่มากอ่ะ มีตัวใดแล้วไม่ตัวตัวจับคู่
เก้าห้ากับหกศูนย์
เก้าห้าตัวเน้นตัวเดียวเลย
แต่ตัวเน้นบน
เขาขอคนอีกเขาได้ตื้มให้
เลยให้มารองรองล่างว่าซั่น
ลองละ มันแม่นลองลางได้หมายถึงว่าให้บนละ
บน
เน้นบนน่ะลองลางแต่ว่าหกศูนย์เพิ่นตื้มให้
รองล่าง เติมให้เป็นล่างตัว
ให้บนกลาง
รองล่างหมายถึงว่าให้บนกันล่าง
ก็คือให้บน
<laughs>
เฮ้ยบอกก็ไม่ยังตีที่บนหัวนะ
บ่ก็เขียนว่ารองล่างกัน
ล่องลางมันไปทั้งเบิดนี่คือเน้นบนเบิด
ติ
ไอ้กันลางคือล่องลางไปซื้อไม่ได้บอกว่าหกศูนย์ล่องลางเนี่ย เข้าใจไหม
ใจแล้ว
เออนะครับ
ให้น้อยๆจั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี มักมันซื้อง่ายเนาะบ่ได้ลงทุนหลายเดะ
อืม คือเพิ่นให้หก
คู่เดียวโห
เก้าห้ากับหกศูนย์เนี่ยเป็นตัวเน้นบน
ค่ะ
ให้ล่องลางซื้อหมายถึงว่า กันไว้เข้ามาน่ะว่าภาษาเขาเนาะ
ค่ะ
อืมในตุ้ยเขาจะว่าบนเข้าหาล่างหกศูนย์
<laughs> รองล่าง
มันบ่แมน นะครับ ล่องลางมันว่าทั้งชุดเนี่ยเก้าห้าครับหกศูนย์นี่ขึ้นเน้นบน
ค่ะสองคู่หนึ่งเอาไปบนล่างโลดอันเอฟซี
เออก็ล่องลางแค่นั้นความหมายเพิ่นบอกเนาะ
กัน ค่ะ
อืมเข้าใจแล้วเนาะนะครับตามนี้แหละ
ค่ะ
ทั้งสองชุดนี่เน้นบนล่องล่างก็คือ
ค่ะ
นะครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีได้เพิ่นให้มารวยมา สองสามงวดแล้วนะครับให้มาทดสอบมาเบิ่งก่อน
ค่ะ
งวดนี้ได้ที่ก็เลยขอเปิดตัวกับเพิ่นเลย
ค่ะ
นะครับคุยกันแล้วเราเอา เปิดตัวซะอาจารย์ว่าซั่นดอกวะนั่นว่าแบ่งปันมารวยแนวซั่นเพิ่นเป็นคนขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
ว่าได้เมียใส่กับเพิ่นว่าบ่เฒ่า ฮะ
ค่ะจำบ่ได้
เมียอุดร อุดรแม่นบ่เพิ่นว่าทางอุดรนั่นทางบ้านทางอุดร เพิ่นว่าฟังอยู่บ่เฒ่า อ้าวขอโทษหลายเด้อนะครับบ่ได้อัดเสียงบ่เฒ่าว่าญาติอยู่ อีกเคียงนึงมันเลยบ่ได้อัดนะครับ
ค่ะ
ว่าเพิ่นตั้งใจนะญาตินำเมียเพิ่นมามาอยู่ <laughs> เห็นว่าเสียไป มาแล้วนะครับ อืม น้องปอนนะครับเพิ่นยังย่านแมวว่ามาใกล้อยู่ <laughs> เห็นแมวมันเฝ้าแล้วเลยวันนี้
อืม
เดี๋ยวคิงมันคักอืม อืม อ่ะนะครับ เอิ้นหยังเอิ้นมาบอกเลขมาบอกเลขว่ามันดี นะครับ แม่เพิ่นเอาไงว่าเนาะ เอาเปิดตัวครั้งนี้ก็ให้โชคให้หมานเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
สลับอัน
ช่างรุ้ง
สร้างลุงเนาะ
ค่ะ
อืม ถือว่าเลขว่าหลายตัวเนาะหน่อยนี่เนาะคนใหญ่หน่อยปานนี้เนาะ
ค่ะ ให้คู่เดียวติ
อืม ว่ามันก็แปดหนึ่งจับทันได้เลยเนาะ
เออ แสดงว่าเพิ่นมั่นใจเติบอยู่เนาะคู่เดียว
เออ มันใจตัวขอ
เนาะ
ขอเพิ่นว่าเอาตัวเดียวน่ะแล้วเนาะ
ให้หน่อยครับ
เออหน่อยตัวเนาะนะครับ
ทางช่องเราก็มีเลขอันนี้หลายเนาะเลขลาวนี่หลายๆท่านหลายๆอาจารย์เนาะอยากให้ ลงช่องให้ว่า
ก็ลองด้วยนะครับมักน้ำเนาะ
ค่ะ
เอาเพื่อท่านมั่นใจก็ลองเบิ่งนะครับแต่ว่ามาเราเห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นฝีมือเพิ่นแล้วนะครับถึงสองงวดสามงวดแล้ว
ลองเบิ่ง ค่ะ ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ
ครับเอออืม
คู่เดียวบ่หลายกระตู
ครับผม
ลองเบิ่ง
ครับเป็นแนวทางชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ได้มาหลายตัวขึ้นมือ อืม
คู่เดียว
แต่ว่ามาเลยก็เห็นเราละว่าเล่าแม่นอยู่เลขวิ่งเรา เนาะล่าสุดก็มาคือบ้านละ
ค่ะ
ทางวันนี้ก็เป็น หกเก้าสองนะครับเด็กวิ่งเนาะ
ค่ะ
หกเก้าสองนะครับเด็กวิ่งเด้อนะครับ มันจับคู่ให้ตัวเดียวเลขเก้าหานะครับตัวร่อง คือหกศูนย์เนาะ
ค่ะ
เน้นบนกลางนะครับ เน้นบนล่องล่างแหละนะครับพึ่งเก้าหาถึงหกศูนย์ให้โชคให้มันกัน สำหรับอาจารย์ลุงเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองช่องทางเก้าละ
ค่ะ
ตามนี้นะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นให้ดูแล้วบ่ของบ่ทันลงเพิ่งจะลงเป็นครั้งแรก
เออคนไหนมาทดสอบเสือ คือเขาคืออาจารย์บางครั้งคนอาจารย์เขาก็เสียมันกัน
ค่ะ
ส่งตัวเลขมาให้เขาเบิ่งก่อน
ค่ะ
เฮาก็บ่ทันมั่นใจเฮาก็บ่ลงคือกัน
ค่ะ
เฮาก็สิเบิ่งเพิ่นไปก่อนคือกันนะครับ เมื่อเฮาเห็นคุณภาพของฝีมือเพิ่นแล้ว
ค่ะ
เฮาก็ต้องมาลงจังซี่ล่ะนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเห็นคุณภาพบ่เด้เนี่ย
ค่ะ
ครับเห็นคุณภาพเห็นความสามารถเพิ่นแล้วจังได้เอามาลงให้นะครับก็สิบ่ได้ เอามาทุกขั้นทุกคนเด้นะครับ
ค่ะ
บางทีเฮาก็ต้องเห็นผลงานเพิ่นก่อนเนาะ หาตัวดีตัวเด็ดมาฝากมาพี่ฝากน้องนะครับก็
ค่ะ
ก็สิประมาณนี้คืออาจารย์ลุงก็เห็นผลงานทั้งสามงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ตั้งแต่มาลงเป็นครั้งแรกนะครับในช่วงประมาณ
คือได้ยินว่าล่าสุดนี่ให้ให้ อิหยังก่อ
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่ก็เข้าตรงๆตัว
เออดอกแปดหนึ่งนะครับเพิ่นไปจับคู่ให้เพิ่นให้มาเบิ่งก่อน
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเลขวิ่งก็เลขจับคู่
ค่ะ
เอาให้โชคขมานนะเพิ่นเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ